ค่ะวันนี้มี XLS แต่งหน้าชุด Raptor จะหล่อแค่ไหนไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับน้องฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะน้องก็มีรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ สี่ ประตูนะคะ ราคาไม่ถึง เก้าแสนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นน้องใหม่เลยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็ได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ไปขับแบบเท่ๆกันเลยนะคะ ขับเดิมๆไม่พอนะคะ น้องแต่งไปให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เราแต่งเป็น ชุดหน้า Raptor แบบนี้เลยนะคะดุๆแบบนี้เลยนะคะ FORD นะคะ ตัวนี้เราเลือกมาเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวหน้ารถของเราดูบึกบึนยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในชุด Raptor นะที่ทุกคนสงสัยนะคะ มีชิ้นส่วนของอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้นะคะ ส่วนชายกันชนค่ะ ตัวนี้เราประกอบขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะติดไปกับตัวกันชนเก่าถอดตัวกันชนเก่าออกนะคะ แล้วก็ครอบตัวใหม่เข้าไปนะคะ เพื่อจะให้ทรง body คล้ายๆกับเจ้าตัว Raptor นั่นเองนะคะ ครอบไฟหน้าค่ะน้องติดไปให้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น XLS นะ มีไฟ daylight มาให้ด้วยค่ะทุกคน โอ้โห น้องใหม่เราออปชั่นมาเต็มนะคะสำหรับคิ้วล้อค่ะ ก็จะเป็นทรงเดียวกันกับทรง Raptor แบบนี้ค่ะ แบบเรียบเลย คันนี้ที่เห็นสูงๆนะคะ เรายก สอง นิ้วค่ะ มาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ พร้อมกับยาง สามสิบสาม นะคะ ตัวนี้ แม็กกึ่งออฟโรดนะคะ ก็จะดอกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เวลาวิ่งทางปกติก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราติดบันไดข้างนะคะ เป็นบันไดเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ แบบพรีเมียมสุดๆไปเลยนะคะหม้อรองค่ะน้องติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะคิวศาสตร์ติดเรียบร้อยค่ะ ราวหลังคาติดเพิ่มเติมให้นะคะ ติดบันไดข้าง Hamer แล้วนะคะ เราก็ใส่ roll bar Hamer เหมือนกันแบบขายาวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านบนค่ะ ส่วนลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาแบบนี้เลยนะคะ ลายสติกเกอร์นะเรามีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น XLS แล้วก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ เหยียบแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ไม่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับกันชนเหล็กด้านท้ายค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ครอบฝาท้ายให้เรียบร้อยค่ะ FORD เป็นสีดำเงานะคะ รุ่น XLS นะคะ มีไฟ daylight ไม่พอ ยังมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงบนหน้าจอภายในห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะ ไปชมภายในสำหรับตัวน้องใหม่ล่าสุด XLS เกียร์ออโต้สี่ประตูนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในก็จะแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ ไฟหน้าปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ของเราก็จะมีกุญแจแบบรีโมทเหมือนกันนะคะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแบบนี้เลยนะคะ ภายในดูกว้างขวางมากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะกำลังมองหากระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ น้องก็แนะนำเป็นรุ่น XLS เลยนะคะ ราคาน่ารักมาก แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะ ว่าน้องจะเอารุ่นไหนชุดแต่งแบบไหนมารีวิว กดติดตามไว้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ